หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนา
สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวในรายการข่าวประชาสัมพันธ์วส934ประจำวันเสาร์ที่15มิถุนายน2567นะครับพบกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียง934สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz AM 1512 kHz และสื่อโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับในวันนี้ครับมาติดตามภารกิจของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางปฏิบัติภารกิจในการ ตรวจเยี่ยมและติดตามผลของการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลตรีอภิรัตน์ ลมนัสผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางมาปฏิบัติภารกิจตรวจเยี่ยมและติดตามผลของการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโครงการงานขุดลอกดินกรรถขุดความยาว 6,900 เมตรซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 58% เหลือเพื่อเป็นแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่และเป็นแหล่งน้ำในการทำเกษตรในช่วงของหน้าแล้งและช่วยป้องกันน้ำท่วมในช่วงของฤดูฝนของประชาชนในพื้นที่ครับและพร้อมกันนี้ได้พบปะประชาชนและมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งมอบน้ำดื่มบรรจุขวดตากองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 1,000 ขวดให้กับประชาชนและส่วนราชการที่มาร่วมกิจกรรมและปล่อยพันธุ์ปลานิลจำนวน 2,000 ตัวเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับแหล่งน้ำธรรมชาติณพื้นที่ของบ้านอ้อมพยศหมู่ที่ 7 ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม เป็นภารกิจนะครับของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา